อ้าวนึกว่าได้กุ้งมา
เพื่อสุขภาพน้ำเปล่ามาเลย
<laughs>
ย่างกุ้งต้องฝั่งนี้นะต้องเปลี่ยนกันกับป้าแล้วแหละ
ฮะ อ๋อเตาเตาย่างกุ้งเหรอ
ใช่
แล้วนี่เตาอะไรอ่ะ
เตาหมูกระทะ
อ๋อเตาหมูกระทะ
หมูอ่ะ แค่นี้เหรอ
แต่ประเด็นคือตอนนี้เราตักกุ้งมา นี
ไหนเอาไหน
่
เนี่ยเอามาเท่านี้ก่อนถ้าไม่พอค่อยไปเอาใหม่ก็ได้
ไม่พอไม่พอ
ไม่พอไม่พอ
เอาเหรอไปเอาเลย
<laughs>
นู่นนู่นที่นู่น
แล้วก็ปลาหมึกนะฮะ
นั่นเดินไปมันจะมี
อันนี้กระแสกินแมงกะพรุนกำลังมานะฮะ เราก็เอาแมงกะพรุนมานะฮะกับหมึกกรอบนะครับ ป่ะป่ะ
ดูซิเรากิน
เราไม่ได้กินนานแล้วนะหมูกระทะนะ ตั้งแต่ก่อนก่อนงานบวงสรวงองค์ปู่นะ
ดูซิจะอ้วนขึ้นหรือเปล่าน้ำหนักยังไม่เยอะกินหมด
น่าจะเกินสองเดือนแล้วที่ไม่ได้กินนะฮะวันนี้ป้าจัดให้แบบจัดเต็มเราก็เต็มที่ไปเลยนะฮะ
ไปที่ขี้หมูคีบยาก
อันนี้เป็นสามชั้นแบบหมักเนี่ยหมักงาเนี่ย ของโปรดเรามาแล้วนะฮะเขาจะเติมแบบ เรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะฮะ เราก็ตักเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างตัวใหญ่นะแล้วก็สังเกตดูนี่นะมันจะมี หัวมันๆด้วยนะครับผม นี่เอาเข้าไปเนี่ยนะฮะของโปรดเรา นะฮะนี่นะอันนี้ก็จะเป็น แบบชีสหรือเปล่านะมันเป็นชีสหรือว่าเขาเป็นแบบผ่ามันกุ้งเฉยๆไม่แน่ใจนะ อันนี้น่าจะเป็นหอยเสียบใช่ไหม หอยหอยหวานแล้วก็หอยแมงภู่ตัวใหญ่มากนี่หอยแครงแกะแล้วนะครับ แล้วก็หมึกนะฮะ กุ้งสด อาหารค่อนข้างเยอะนะ หลากหลายมากนะ นี่ก็มุมส้มตำนะ
ปันสิบโล
เอาที่ตัวเองกินแล้วหมดด้วยนะ
เอาให้ป้าอันเนี้ย
เอาล่ะ ห้ามเหลือนะถ้าเหลือจะโดนปรับขีดละยี่สิบห้าบาท
ไม่ออกดีกว่ารู้สึกป้าจะไม่กิน
เฮ้ยขีดละสี่สิบ นี่ ป้ายเขาอยู่นี่นี่นี่ ขีดละสี่สิบบาท กันเองหมูกระทะนะชื่อเหมือนที่ ในกรุงเทพเลยนะไม่รู้เจ้าของเดียวกันหรือเปล่า
ว่าจะเพิ่มสาขาก็ได้
อืม
คิดว่าป้าจะกินนี้ไหมน่าจะกินอันนี้แหละ
อืม
พอละ อุ้ยเดี๋ยวหนู
ดักแด้ไปหน่อยสิดักแด้
ตั้งแต่ไหนอะ
หาจานมาใส่แล้วก็ถือไป
ฟังหน่อยนะ
นี่นี่ นี่ของสำเร็จรูปนะฮะเฟรนช์ฟรายนะฮะนักเก็ตนะครับ อันนี้จะเป็น จีบใช่ไหมขนมจีบ จีบปูเกี๊ยวปูนะฮะ
เอาเยอะไหม
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
เอาเยอะไหม
ไม่ต้องเยอะมาก
พอแล้วเนาะ
อ่าพอละพอละ
เราจะกินคนเหลืออีกอันนี้
อืมนักเก็ตเฟรนช์ฟรายไป
เอาแค่นักเก็ตก็พอ
<laughs> บอกแล้วว่าเราตัวกินกุ้ง
ป้ากับพี่เสือน่ะ
เราตัวกินกุ้ง
ต้องต้องไอ้นี่
หึ
แต่ป้าแสงฉันอยู่ตรงนี้นะ
เอาแม่โทรมา
อ้าวจานจาน
ฮัลโหล
แม่โทรมาทำไมแม่โทรมาทำไม
จานเออจาน เอางั้นไม่ฉันฉันไปอยู่ตรงไกลๆแล้วย่างให้ฉันกินหมอ ฉันขอแค่ผ้าคีริ้วก็พอ
นี่ไงผ้าคีริ้วมันไม่ต้องยากมันต้องอยู่ตรงนี้
ไม่ ไม่ได้ มันจะมืดไหมไลฟ์สด
อืมตอนนี้มันเดือดปุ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 ดแล้วอ่ะ
โอ้ อยากได้อันนี้ใหม่
อันไหนที่คีบอ่ะ
อยากได้เพิ่มพูดผิด
ผู้ชายกินก็กระดูกฉันอีกอ่ะ มืดมาก อ่าน้ำมนต์กับเสืออยู่ใกล้ๆกันก็แล้วกัน
เฮ้ย น้ำจิ้มเขา ใส่ถ้วยน่ารักเนาะ
โอ้ยน้ำจิ้มเขามีหลาย
เออดู ถ้วยน้ำจิ้มสวยมากเลย
เฮ้ยอีแอดมิน
แอดมินทักทายป้าเร็ว
อ้าวทำไมไปเจอกันอ๋อลืม
ไปไหน
หืม
แอดมินกบ
เขาอยู่สี่กอ
แอดมิน
ทำไมไปเจอกันวะ
สายด่วนจากสี่กอ
แอดมินทำอะไรอยู่จ๊ะ กินข้าวหรือยัง ฮะ เธอกินข้าวหรือยัง
ฝั่งไหนแน่เนี่ย เป็นคนเหรอ
เธอไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น ฉันได้หลอดแล้วอันนี้มันหลอดลูกเอาจิ้มให้แม่ลูกมา จิ้มครับขอบคุณครับ
ลุงเสือกินฝั่งไหนเนี่ย
นี่นี่อยู่ข้างน้ำมนต์เพราะต้องย่าง
มีน้อยนี่น้ำมันไหมดูพี่มนต์นี่น้ำมันมีน้อยนี่
อันนี้ตะเกียบกับอันนี้ของลุงเสือนะ
โอ้นาง นางอวดที่ปิดผม อวดที่ปิดผม
อ๋อ
เอา เอาเสือดิ
เขินเขินเขินตั้งกล้องไว้ไหนน้องเกียบ
ขอโทษนะคะขอบุฟเฟ่กินให้หมดนะคะไม่หมดเขาปรับนะคะ
ขีดละสี่สิบบาท
สามบาทค่ะ ไอ้สตอห้าสิบบาท
นะ จำไว้นะ
แต่เราจะกินให้หมดแน่นอน
สี่สิบ
ไม่เหลือ
สี่สี่สิบนะ
อยู่อำเภอพังโคนเอาเสือนี่แก้วนี่ เสือเอาแก้วไปให้เสือเร็ว
มัน
หาอะไรคะ
อย่าลืมนะละครขีดละสี่สิบนะ
พังโคน น้ำมนต์ถ่ายนะครับ ครับผม
เอานี้ก่อนพอแล้วพอแล้วเน็ตไม่เน็ตเน็ตหลุดแน่เลยเน็ตแม่
เออ แม่กู
บ๊ายบายขอแล้วกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เดี๋ยวไม่ทันไง
ดีค่ะ เดี๋ยว
เสือแอดมินอยากคุยด้วย
หิวแอนมาก็เลยกินหมู
ฮัลโหล
ค่ะเจ็ดร้อย
เอานี่น้ำจิ้ม
คิดถึงหรือเปล่า
เอาไปทางนู้นเอาไปให้ป้าด้วยน้ำจิ้มอันเนี้ย
นานแล้ว
คิดถึงหรือเปล่าไหนทำ mini heart ที่ถ้าคิดถึงทำ
อันเนี้ยให้ป้าเนี่ยเนี่ย
mini heart ที่ทำยังไง mini heart
อันนี้ของหมิว
เดี๋ยวทำ mini heart ก่อนแล้ว
ฮะไม่ใช่ค่ะป้าเดี๋ยวก็พอแล้วป้าต้องเยอะ
ทำ mini heart ก่อนนะ
ป้าเป็นคนกินน้อย
นี่
มันสุกแล้วใช่ไหม
นี่เห็นยังเห็นยังลุงเสือกินอะไร
เจอเจอแสงไฟหันไม่ได้
เดี๋ยววันหลังเรามากินเนาะ อืม
เอากุ้งไหมเอากุ้งไหม
เอาครับ
เอาจานมา
ได้ไม่เหรอ
ป้าเอากุ้งไหม
นะ
นี่กุ้ง
ไม่เอาฉันไม่กินกุ้งขอกินผักบุ้งได้ไหม
เสือเอาลงได้เลย
bye bye เดี๋ยวลุงเสือกินก่อนนะเดี๋ยวไม่ทันน้ำมนต์ bye bye
แซ่บ
น้ำมนต์มองหน้าเลยค่ะ
น้องบอลไม่ทักทายแอดมิน
ทักทายแล้ว
ใครน้องหน่อย
ไม่ได้ทานไม่แกะ
เออ
ได้หมดเลยกินยังไม่ได้ดูเลย
อยากได้ที่คีบอีกอันหนึ่งอะจังเลย
ไม่อยากจบไม่อยาก
ไอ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 ที่คีบมีกี่อันนะ
มีอันเดียว
เอาเอาสาหร่ายมาให้หนูได้
ขอบใจนะจ๊ะ
เดินไปขอเขาได้ไหม
ปลาป้าป้า
มิว เอาที่คีบมาไปอยากจะย่างกุ้งให้มันเร็ว
อ้าวพี่เสือ
มีไม่ใช่เหรอ เอาสาหร่ายให้หนู
เอานี้ของฉัน
แล้วป้าของป้าเนาะ
เอากุ้งลุงเสือมา
ได้ใครไหวแล้วเนี่ยมากินหมูกระทะเลยกินแต่แด้กล้วยแด้
ๆอืม อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนนี่ตัวใหญ่
เทข้าวเหนียวลงเลยเนี่ย ไม่กินหรอก
มันสะใจจริง
นี่ไง
อืม น้ำจิ้มอันนี้โอเคอยู่
ๆน้ำจิ้มโอเคใช่ไหม
ที่อร่อยไหม เอาที่มาที่ร้านที่ว่าเพื่อนเดี๋ยวมันร้านเดียวอยู่ โอ้แม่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 
แต่มัน มันเป็นสาขาในเมือง
ก็อยากจะกินไอ้กันเองหมูกระทะ
มันชื่อร้านกันเองเหมือนที่กรุงเทพเลยนะ
นี่นี่นี่กันเอง นี่คือร้านกันเองนี่แหละ
มันชื่อเหมือนที่กรุงเทพก็มีนะร้านกันเอง
ร้านนี้คือร้านกันเองเนี่ย
แต่นี่มันสาขาบาง
ไม่สาขาบางบน
ไม่ไกลด้วยแหละเวลากลับบ้านอะ
ไม่ไกลด้วยลูกบอกเพื่อนก็ได้
เพื่อนก็บอกว่ามันกินไม่หมดขอได้กิน
โอเคโอเคโอเคเอานี่แหละ
อ่ะสรุป
แกจองโต๊ะไว้
ไม่ได้จอง
เอาไม่จองเหรอ
ยังไม่ได้จอง
รู้สึกว่า
แล้วดาบดีเอานี้แน่เนี่ย
อืม
เอาอันนี้เอาอันนี้
นี่แหละนี่แหละ มันไม่ไกลเองลูก
อืม ด่านดีมันด่านดีมันไกล
ร้านคนกินคนมันไกล
อืม
ป่วยไหม
กินแล้วบอกเพื่อน
ก็กินหมูกระทะกินขวดแดดอยู่บ้าง
เพราะเราบอกเพราะบอกผมเพราะผมบอกเพื่อนไปแล้วว่าเป็นร้านดาบดีไง
อืม
ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนได้
ก็หนูกินข้าวคำนั้นคำโต
หิวหิวเลยโดนเสิร์ฟแล้วบริไล่เลยมาลองไล่เบิ่ง
มือนั่นแหละถึงจะแซ่บ
เขาอยากจะมีคิว กินดีๆ อร่อยไหม
นี่ไงมันหัวกุ้งเธอ
พี่หงอนึกว่าชีส
เอาหมู
มิว
หืม
ลุงก็คิดว่ามันเป็นชีสที่เขาโปะชีสมาตอนนี้
คิดว่าชีสเหมือนกัน
เออ
พี่เอามาอย่าให้มันเหลือนะเขาปรับนะ
ไม่เหลือไม่เหลือ
ไม่เหลือเชื่อแอนพี่เสือน่ะ
ฮะ
ไม่เหลือเด็ก
ไม่เหลือเหรอ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ตอนนั้นเราไปไหนกันนะไอ้นี่ใช่ไหมพิษณุโลก
แล้ว
อืม
ไม่มีอะไรขึ้นย่างเหรอหรอ มีขึ้นย่างเหรอ
ไม่ใช่ไม่มีแต่มันเพิ่งหมดไปเมื่อกี้
เหรอ มาเด้อมากินหมูกระทะเด้อ หมูกระทะปิ้งย่าง
น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็โอเคนะ
มาเด้อ
สามชั้นนี่หนาอยู่นะ ว่าเป็นเรื่อง
มีมีน้ำจิ้มกันเองด้วยนะแต่ว่าไม่
หนาวไหมบ้านพวกเจ้าหนาวไหมใครบ้านฝนตก
นี่ไงที่เอามาอีก
อร่อยอร่อย
ฝนตกหนาวไหม
มันเหมือนน้ำจิ้มอะไรนะโคราชอ่ะ หมูกระทะโคราชมันจะแข็งอ่ะ
อืม
มันจะอร่อย
หมึกนี่ไม่ต้องลวกนานใช่ไหมหมึกอ่ะ
ตอนนี้มันนานอ่ะ
ไม่ต้องนาน
อันนี้ก็สุกแล้วเนาะ
สุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว ถ้านานมันจะแข็ง
โอ้ยหมึกสดก็
ไม่กรอบ
ถ้านานเดี๋ยวมันจะเป็น
กินมาแล้ว
เหรอ
หมึกสดเราก็กินมาแล้ว
จริงมากเหมือนแมงกะพรุนอะ
แล้วก็ อ๋อหมึกสดเรากินมาแล้วแต่แม่ไม่เคยกินไง
หมึกสดก็กินกับพ่อแหละ
ครับ
โอ้ยหมึกช็อตกินจนฟันดำอ่ะเหรอ
มาที่ตรงนู้นน่ะ ที่ตรงนั้นน่ะที่มันเป็นหมึก
อืม พ่อง้างหัวอะไรพ่อง้างหัวหมักหัว
ที่เราเออที่เรา
เพิ่งรู้ว่าลุงเคยกินด้วย
ไปเกาะเสม็ดอ่ะ
ตอนนั้นกูสั่งมาแต่กูไม่กินไง
เฮ้ยตอนนั้นหมิว
ก็ก็มอง
ไม่ได้
หนูยังไม่
เสม็ด
ไปนี่
มาหนูยังไม่
หมิวยังไม่มา
ตอนนั้นเรายังไม่ไปตอนเสม็ดเราไม่ได้ไป
เรากลายเป็นเด็กตกเทรนแล้วเราก็
นะ
อยู่ในห้องคนเดียว
เด็กตกเพลน
จำได้เลยตอนนั้นอะ
คุณปราณสวัสดีค่ะทักทายนะคะทุกคนก็มากินหมูกระทะมากินหมูกระทะก็เลย
อยู่แต่ในห้องคนเดียว แม่
เออได้โอกาสได้ไลฟ์พอดี
ไปทำงานก็เข้าห้องก็คนเดียว
โทรมาก็ไปเที่ยวดิหนึ่งทีอ่ะ
อืม
ยังไม่พอก็ขอแม่อีก
ตอนนี้เขาย้ายไปขาดแล้วนะเพราะว่าเราเอาผักบุ้งมาทิ้งตรงนี้
กินไปเถอะผักอ่ะ
โหเห็นโต๊ะหนึ่งน่าจะประมาณสามร้อยเหมือนกันนะ
อืมน้ำจิ้มข้าวอร่อยอยู่นะ
อืม โอเค
เอามาแข่งกับพี่เสือ
โต๊ะหนึ่งที่กินเยอะๆนั้นนะโต๊ะที่เราเดินไป
ลูกลูกค้าเขาเยอะมากเลยเนาะ
ผู้ชายผู้หญิงคะ
ใช่
ว่าแล้ว
ได้สองคนเองนะ
อืมแค่สองคน
กุ้งประมาณสามร้อย
เหมากุ้งมา
เสียใจอ่ะมองไม่เห็นภาพ
ผู้หญิงอาจจะโตผู้ชายเขาเลยกินเยอะไง
เลอะเทอะจังเลย พูดอะไรวะ
ตะกะที่แปลกๆอยู่
ไม่รู้
อืม สรุปเมื่อวานอะป้ายอะไร
ตอนนี้อยู่พังโคนค่ะ
ไม่รู้
เธอพี่เธอถามพี่ว่าอะไรนะป้ายทำไมมันเป็นอย่างนี้เหรอ
อืม
แล้วพี่ถามว่าป้ายอะไรแล้วเธอก็ตอบไม่ได้ว่าป้ายอะไร
คุณสำเนาบอกไร้สาระใช่ค่ะ สำหรับคุณสำเนาไร้สาระแต่เราเป็นการกินเนี่ยเรามีสาระนะเพราะว่าเรา
อืมใช่เราไม่รู้ไง
แล้วสรุปก็หาข้อสรุปไม่ได้ว่าหมิวถามเรื่องอะไร
หิว มันหิว
เราพูดไปเรื่อย
ตอนนี้คุณสาคุณสำเนานี่อิ่มอยู่
ขยันถามด้วยนะ
ก็เลยบอกไร้สาระแต่เราอ่ะหิวตอนเนี้ยมันก็เลยมีสาระเพราะว่า
พูดไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เฮ้ยอันเนี้ยอร่อย
คนกินมุมมองคนเรามันคนละความหมายกัน
สามชั้น
ไอ้นั่นหนา
เออความหมายคนที่อิ่มแล้วคือไร้สาระมากเพราะเขาอิ่มแล้วไม่อยากกินแต่ของเรา
แอบแอบติดเที่ยว
หมอบอกว่าให้พูดมากเพราะว่าเราเครียดเกินไปมหาลัย
มีความหมายมากคือเรา ตอนนี้เราหิวไง เราหิว อืมมีสาระมีคุณค่า มีคุณภาพ
แล้วหมอผิดไหม
แล้วหิว
ไม่ พูดมากอะต้องให้คนอื่นรู้เรื่องด้วย
ก็ไม่รู้เรื่อง
พูดมากกับพูดเรื่องเหมือนกัน
พอทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
คือยังจากจานละไม่
ไม่เป็นไร ไม่ก็จะได้
ใช่ค่ะพี่ไก่
ไม่ก็เหลือ
เขาบ่หิวเขาเลยว่าอะไรสาระ
หิวมันหลายตัวมากเลย
แต่เฮาเนี่ยมัน ตาลายแล้วนะ
มือเปื้อนแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นชู่แล้ว
อืม เดินไปเอา
ยังให้
คือจะไปกิน
พี่เอาไปสิ
อยากได้ไปอะไร
อืม อะไรลูก อยากได้อะไร
อยากได้เป็นเหรียญน้ำ
ไม่มี
เอาเอาแบบที่มาก็เอาทิชชู่เลยได้ไหมเนี่ย
น้ำมันสบายดีไหมครับ ยังไงลูก กำลังกินอยู่ค่ะสบายดีไหมครับนะมา สบายดีไหมครับ
เหมือน
แซ่บหลายสบายดี
เขาบอกว่ากินไม่หมดปากนะแล้วก็ผัก คิดว่าพี่คนนั้นเขาจะมากินด้วย บางทีเราสงสัยว่าเป็นเนื้อใช่ไหมที่เขาปรับ
เราดูไปก่อนค่ะทุกคน
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ถามไปก่อนจะถามหลาย
เพราะว่าช่างรวม
บุฟเฟ่ต์ปรับทุกอย่าง
ๆแต่ก็มาดูหุ่นเป็นย่างกินล่วงหน้าหรอก
มันสั่งเหลือประมาณ
ค่อยๆดูกันไป
แล้วแล้วเขาอะเดินหนีไปเลย
ไม่จ่ายตังค์
ไม่รู้
เนี่ยนะ
ก็เหลือบางคำ
แต่เขาก็รู้เคลียร์หมดแล้วมั้งเขาก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
น้องน้ำมนต์กินเผื่อป้าด้วยว่าท่านว่า อืม
เป็นเกลือ
ก็จะจ่ายตังค์แล้วเราไม่รู้ค่ะ
จ้ะ อ๋อพี่นัทสวัสดีจ้าไม่เจอกันนานเป็นไงขายก๋วยเตี๋ยวดีป่ะ
ใคร นัดไหนนัด Channel เหรอ
ฮะพ่อได้กินข้าวอยู่มาเด้อมาเด้อ
นั่นอย่างเงี้ย
อ่าอ่าใช่ใช่ พี่นัทเตี๋ยวเป็ดนั่นแหละพี่นัทเตี๋ยวเป็ดอ่ะ ก็เห็นแกอยู่
Say hi Say hi ไหนไปไหนแล้วพี่นัทยังอยู่หรือเปล่า
อืม ไปแล้วอยู่ไหมเสืออยู่นี่
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
นั่งอยู่ตรงนี้ดีเลย
ไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เม้นเข้ามาอยู่
ข้างในมันร้อน
นึกว่าจะเป็นขวด
แล้วให้เขาจะให้เอาขวดมาเหรอเธอ
เฮ้ยทำไมมันน่ากินขนาดนี้คุณผู้ชม
ขวดดักแด้
เอาสองคนนี้
มากินหมูกระทะแต่ตักทั่วดักแด้
อุ้ยดูมันดิเยอะมาก
ไม่แล้ว
เอาไปดิ
อะไร
นี่ไงพี่เสือ
ฮะ
พี่ขีบ
พวกเจ้าต้องกินให้หมดนะ
เราก็เอาเตาเขามาย่างใช่ไหม เพราะเตาเขา เจ้าของเตาเขาไปแล้ว
เอ้า
เอาไปย่างเตานู้นด้วยได้ไหม
จริงเหรอ
บ้าเหรอ
เอาก็โทรคิดตังค์ไปแล้วไง
เขาก็ไม่เก็บโต๊ะแล้ว เราคงจะมากันดีแค่ไหนแล้ว
ไปขโมยที่คีบเขาเหรอ ต่างว่า
จะไปย่างเตาเขาด้วย
ไม่ได้ขโมย
เป็นขโมยนะครับ
เราจะไปย่างเตานี้ด้วยอ่ะ
น้องแอนอร่อยไหม
ขโมยน้องบุญพอแล้ว
ไปถามแอนทุกคน น้องรันย้อยถึงหัวเข่าแล้ว
อย่าเวอร์อะไร
ทำได้ย้อยหอนหัวเข่า
ความเสี่ยงเลยมั้ง
อันนี้อันนี้พูดจริงคนเทนนะอันนี้
อุ้ย
อุ๊ยอยากกินปูแคน้ำปลา
เนี่ย
เฮ้ยอยากได้มันปูเมื่อกี้จัง
ในไหน นี่ของพี่
โอ
ตอ้นแรกก็แย่งกันเลย พอสักพัก เอ้ยอย่าเอามาเนี่ยไปให้ป้า เออพี่ไม่กิน พี่เอามาเผื่อเฉย
ไอคิวมาให้ป้า
ขอเวลากินกุ้งก่อนนะครับ
ตอบก็ถ่ายเห็นภาพได้ไหมกินกินเนี่ย
พูดแมนๆน้อย
อืม
ไม่ได้ใช่ไหม
เราบางที
ๆเอาอะไรนะ
ตอบถ่ายเห็นภาพได้ไหม
นี่ไงละมน
อ่าเดี๋ยวได้
ไม่ได้ใช่ไหม ไม่อะไรนาน
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวมันก็ออกนะ
เพื่อบริอะไรถึงคุณบางหนึ่งพันหก หนึ่งจุดหกเคเลย
โอ้
จริงเหรอ
อ้าว
ป้าไม่ได้อะไรนานไง
คนดูหกล้าน
ฮะหาบอกอะไร
โอ้โห
โอ้โหร้านคอมเมนต์ไม่รักขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
แต่ว่าจะในหัวล้านอีกแล้ว
อ่านยังไง
อืม
เอาเบิ้งเขาเบิ้งหัวล้านไปเลย
อืม
แซ่บบ่แซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
มันสะใจจริงๆคุณผู้ชม อืม
เอาไหมเอากุ้งไหม
เอา
โอ้ยถูกคนที่กินมาก็ ได้เดินไปเดินมาออกกำลังกาย
พี่เสือมันมันสุกแค่หัวมัน
ดื่มน้ำตายได้มัน
มีอาจารย์มาอีกใบหนึ่ง จานเปล่า
มีสามจานแรกแค้นนะเนี่ยให้พี่ให้พี่แอนได้ไหมเนี่ย
มันควายมันสุกแน่ มันสุกจริงปะเนี่ยหมู
พี่แรกแค้น
อืมน้ำมนต์เอานี้ไปพี่จะเอานะ
อืม
แลกกัน
แลกกัน แลกเคลียร์
อันนี้พี่เอามาเผื่อทุกคน โทรศัพท์มันหล่นจอ
อืม
อืมตก
ทำไมหมูขึ้นน้อยจังเลยลูกไม่เต็มเตาเลยเลย
ไม่เต็มแล้วเหรอ
กุ้งก็เต็มเตา งั้นเจ้าสัญญาค่อยค่อยขอกินปลาก็แล้วกันนะ
อืมนั่นแหละเอามาให้
เออปลาของค่อยค่อยกินปลากับผักบุ้งพอ
ป้าโดยเฉพาะ สีเหลืองมาแล้วค่ะ โอ้ ตั้งเลยนะ
อะไร
อันนี้ปลาหมึก
น้ำซุปเป็นอย่างไร นี่สาหร่ายกินไหมลูกไอ้นี่
ที่แสบท้อง
เหลืองที่อะไร
มันแห้งเลยแน่กินเลย
นะนี่เหรอให้แม่กินเหรอ
พี่พี่ว่าพี่จะไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำไม่เคย
อ่ะ ยังไงป้ายเขา นี่ห้องน้ำอยู่นี่
ข้าวเผ็ดข้าวเกีย
อ๋อเหรอ
อืมหน้าโรงเอกจอดรถเนี่ย
มาได้ลวกผักบุ้ง
อ๋อโอเคโอเค
ลวกผักบุ้ง เขากินอร่อยแต่ว่าเราอ่ะ
ใครเอาผัก
ค่อย
เนี่ยผักอันนี้เอาลงไปลวก
ค่อยค่อยแบบค่อยกินแบบค่อยกินแบบนี้แหละมากินหมูกระทะเราก็กินแต่ผักเส้น
เฮ้ยไม่เอามันที่เราเราไม่ได้เอาวุ้นเส้นมาเลย
ลูกสวัสดีค่ะ เจเบฟใช่ไหมจ้า ของขวัญไม่ได้กินเค้กด้วยน้ำมนต์ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
มันไหม้แต่ว่ามันไหม้แต่เปลือกนะเราไม่ได้กินเปลือกกุ้ง
ไม่ได้รายงานไม่ได้รายงาน
อืม อืมพอปอกออกมาก็เห็นเนื้อ
คุณคุณบัวขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่ส่งกุหลาบ
สีชมพู
มันออกทะลักทะลักเลยอ่ะ
ให้หรือของขวัญให้ลูก
เออแน่นอนอยู่แล้ว
เสือด้วยป้าจ้า
ป้าเอากุ้งไหม
ต้องป้าดอก ป้าเนี่ย
อื้อหือ
ไม่บอก
ความลับ
ความลับ ไม่รู้ว่าไงป้าแต่ไม่รู้บอกป้า ไม่เคยพัก
เราไม่มีพักในใจ
โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ
พักใจ เรื่องพักใจ
เรื่อง
พักนี้ดูเหนื่อยๆนะ
พักนี้ดูเหนื่อยนะ